แม่พามาเบิ่งทอดปลาทูเด้อจ้า ทอดปลาทูสามตัวเด้อจ้า อร่อยนะคะปลาทูตัวน้อยเนี่ย ตัวใหญ่สู้บ่ได้เด้อจ้า มันดีตัวน้อย แม่มักตัวน้อยๆจังซี่เลยจ้า มันทอดกรอบๆมันเอาสิตำ เอาออกมาทอดกรอบๆแล้วก็มากินกับ ตำแจ่วนะจ้าตำแจ่วอันนี้เพิ่นเอิ้นตำแจ่วด้านนะจ้าตำแจ่วด้าน นี่ตำแจ่วด้านนี่แม่กำลังตำอยู่ขั่วบักพริกใส่กระเทียมใส่หัวหอมนะจ้า นี่แหละแล้วก็เอาใส่ครกมาแล้วก็มาตำเอาเกลือใส่จักหน้อยนะจ้าคันบ่เอาเกลือใส่มันสิฟงเข้าตาเนาะจ้า ฟงเข้าตาอันนี้ก็คือบ่กระเด็นบ่ฟงคันเราเอาเกลือใส่มันสิแหลกไว้นะจ้าเวลาเราตำเนี่ยตำแหลกไว้แล้วก็บ่เป็นอันตรายนะจ้านี่นี่ พี่น้องจำไว้เด้อจ้าต้องเอาเกลือใส่จักหน่อยเด้อตำแหลกง่าย ตำแหลกง่ายแล้วก็ บ่กระเด็นเข้าตาเรานำจ้านี่นี่นี่มันจะออกมาแบบนี้อันนี้ก็ตำให้ละเอียดตำให้ละเอียดนะจ้า ตอนนี้แม่ยังตำบ่ทันละเอียดนะจ้าให้มาพามาเบิ่งปลาทูก่อน อ่ะ ปีนน่ะปีนปลาทูนะจ้าเนาะบัดนี้ ปีนปลาทูโอ้ เสียงอ้อยห้อยดีแล้วแท้ว่าบัด จ้า โอ้งาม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 เป็นตาแซ่บกันละฮะ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บปัดโธ่ อร่อยอร่อย อ่าบักพริกกระตำตำอยู่เนาะจ้าบักพริกกระดาษนี่ นี่กำลังตำจอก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 อยู่ มีคู่มือนะจ้าคู่มือตำ ใกล้สิแหลกแล้ว แหลกแล้วก็เอาถ้วยมาใส่บัดนี้ เอาละลาย นี่ใกล้สิเอาขึ้นแล้วเด้อจ้าเด้อแหมแล้วจ้าแหมแล้ว ปีนสองเที่ยนะจ้า ทอดเที่ยแรกกรอบๆแล้วก็ปีนขึ้นเที่ยนึงแล้วก็กลับหน้ากลับหลังเที่ยที่สองก็เอาขึ้นเลย จานมาจ้า สุกแล้วค่ะกรอบแล้วนะคะปิดแก๊สได้แล้ว จ้า งามๆโอ้เหลืองดีเหลืองดีน่าทาน จ้า เสร็จแล้วนี่นี่ งามๆ แล้วก็มีแจ่วด้านนะจ๊ะแจ่วด้านอันนี้เพิ่นเอิ้นแจ่วด้านนะจ๊ะบ่แม่นบ่แม่นแจ่วปลา เพิ่นเอิ้นแจ่วน้ำพริก น้ำพริกแบบบ่ใส่ไอ้ นี่ งาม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 แซ่บๆนำกัน ตักใส่ถ้วยก่อนเด้อจ้า ตักใส่ถ้วย เดี๋ยวก่อนแม่เอาซอสก่อนเด้อ นี่จ้า ตักเอาช้อนใส่ ตักใส่ถ้วย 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 พร้อมที่สิเอาไปกินนะจ้า อาหารคาบเช้านะจ้าเนาะ อาหารคาบเช้า อาหารคาบเช้า เอาน้ำปลาหยอดจักหน่อย น้ำปลาหยอดจักหน่อยนะจ้า น้ำปลาหยอดน้อยนึง แล้วก็เฮามาเอาปลาร้าไหม้นะจ้า เอาน้ำปลาร้านัวๆหยอดอีกน้อยนึงนะจ้า นี่ น้ำปลาร้าหยอด เอ้ย เป็นตาแซ่บแท้บัดนี้ คนแล้วเฮาก็เอาผงนัวใส่จักหน่อยนะจ้า ผู้ใดมักใส่ส่ำใดก็ใส่ได้ตามใจชอบนะจ้าผงนัว นี่จ้า จ้า เสร็จแล้วจ้า จ้า นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมกินได้จ้า พร้อมกินได้เด้อ นี่ปลาทูก็งามจ้า ออกมาแซ่บเหลืองๆ แซ่บๆนำกันได้จ้า ขอบคุณมากนะคะ